ให้พี่น้องเข้ามาจะได้น้ำทำบุญอุทิศไปหาเพิ่น แต่ว่าสวดซะก่อนเนาะ เดี๋ยวฟ้าวน้ำนี่ เดี๋ยวฟ้าวน้ำ เดี๋ยวเอาพระหุงซะก่อน สวดชัยชนะให้พระเจ้า ชัยชนะแปดอย่างของพระพุทธเจ้า บทของพระหุง แล้วก็สิไปต่อหยาดน้ำอีกเทื่อหนึ่ง ตัวนี้เจ้าก็สิได้ทั้งบุญ สิได้ทั้งศีล แล้วก็สิได้ชัยชนะ ได้ฟังเทศน์ โอ้ ได้สี่ทาง ได้บุญสี่ทาง สาธุอนุโมทนา อ่ะ อนุโมทนา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา